นี่นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวทะเลตรังนั่นคือการได้เข้าไปชมความงามมันมากเด็กเดี๋ยวลงมาเยอะไปก่อนแล้ว โอ้โหลูกปลาเยอะมาก นี่ครับโอ้โห อ่าแต่ว่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ความมืดอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบเมตรนะฮะมันจะมืดตื้อๆแบบนี้ครับเราใช้แค่ไฟฉายเป็นตัวนำทาง และกรุ๊ปแรกของฤดูกาลก็มาถึงแล้วนะครับและในเมื่อเข้ามาถ้ำมรกตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าในถ้ำมรกตแล้วที่จริงข้างในอ่ะมันยังมีอะไรให้เราดูบ้างหนึ่งสองสามไป ถ้ำมรกตเนี่ยฮะจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์นะครับถ้าเรามาตรังแล้วต้องแวะนะครับมีลักษณะเป็นอุโมงค์เป็นถ้ำที่เราว่ายน้ำเข้าไปและเจอชายหาดข้างในนะครับมีปล่องอยู่ข้างบนประวัติคร่าวๆนะฮะถ้ำมรกตเนี่ย จะเป็นถ้ำที่โจรสลัดนะครับแต่ก่อนเอาสมบัติเข้ามาเก็บไว้ด้านในนะครับชาวบ้านก็บอกว่าที่นี่นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะเข้ามาหารังนกนางแอ่นนะครับทำให้เกิดการค้นพบถ้ำมรกตแห่งนี้และเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเวลาต่อมาครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับถ้ำมรกตแต่ที่เราจะบอกก็คือสงสัยเราก็เป็นไงกรุ๊ปแรกของวันอีกแล้วในการเปิดฤดูกาลครั้งนี้เราน่าจะเป็นกรุ๊ปแรกอีกแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาในถ้ำมรกตตรงนี้นะฮะที่สั่นนะไม่ใช่ไซครับรอนตีนอืมอ่าหนังแท้ครับกับดานเรือโอ้ เออ เย็นสบายสดชื่นนี่นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวทะเลตรังนั่นคือการได้เข้าไปชมความงามของถ้ำมรกตนะครับที่นี่เกาะมุกครับและวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมวันเปิดฤดูกาลและเราก็จะเป็นกรุ๊ปแรกหลังจากที่ไปเหยียบเกาะกระดานเป็นกรุ๊ปแรกครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าถ้ำมรกตเป็นกรุ๊ปแรกเช่นกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับหลังจากปิดมาสี่เดือนข้างในจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
น้ำเลยอยากกลัวน้ำ
เออว่าไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ
เหมือนอากาศสักประมาณสิบห้าองศา
ค่ะ
เบอร์เข้มนะนามเดี๋ยวนี้
เอาหยอกเข้มนะไม่เหมือนเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนั่นกินร้อยวันนี้นะ
มันมาเด็กเดี๋ยวลงมาเยอะไปก่อนแล้ว ฉันมันรวยเธอรับได้ไหมแค่เรือลำไร ไม่ได้แค่เป็น น้ำอุ่นฉันไม่เคยเห็น น้ำบ้านฉันเข้มอีตาย ตอนนี้เราอยู่หน้าถ้ำมรกตเราจะเข้าไปในระยะทางประมาณสักแปดสิบเมตรโดยที่เราจะเกาะกันไปเป็นแถวนะครับมีน้องหนึ่งคนนำขบวนนะครับซึ่งจะให้เราเกาะทุ่นแล้วก็ลากเข้าไปแล้วก็เราก็เกาะหลังจับกันเป็นแถวแล้วก็มีน้องอีกคนนึงคอยดูแลหลังแถวและระหว่างแถวและเดี๋ยวผมก็จะคอยดูแลลูกค้าระหว่างทางเข้าไปด้วยครับโอ้โหลูกปลาเยอะมาก โอ้ โอ้ ลูกปลาโอ้ นี่ครับนี่คือฝูงลูกปลาที่รอต้อนรับเราอยู่หน้าถ้ำมรกตนะฮะ ว้าวโอ้ย นี่ ปั่นขาทีไปเรื่อยๆปั่นเหมือนปั่นจักรยานอ่ะ
ก็ไม่ต้องทิพย์
อ่า มือมือจับชูชีพนะไม่ต้องไปจับห่วงยางคนข้างหน้า เข้าใจ มาแล้วไปไปไป
ได้ไหมอ่ะ
อืม อืม ปั่นเลยปั่นเลย น้ำน้ำมันใส่ดันไหน นี่ครับคุณดูสีมันก่อนเร็วโอ้โห โอ้ยจะบอกว่า จะบอกว่านะครับ GoPro สิบสองทำได้ดีมากในที่มืดครับ นี่ครับโอ้โห แต่ก่อนตัว สิบเอ็ด ใช้ยังไม่ถึงขนาดนี้นะฮะผมรีวิว GoPro สิบสองแล้วครับ GoPro ต้องเข้าผมแล้วนะครับ ผมรีวิวแบบผู้ใช้งานจริงนะฮะ อ่า โอ้โหสิบสองทำได้ดีครับ
ไหนค่ะเรามัน
ดูน้ำสิครับดูน้ำสิทุกคน
โอ้น่าใสมาก
นอนดูนอนดูฝาผนังถ้ำดูฝาผนังถ้ำ สีเขียวปิดเลย
โอ้ยสีเขียวพุดสีเขียว
เออ
คนที่ไหนกันสีเขียวพุดตอนนี้
<laughs> อ่าแต่ว่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ความมืดอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบเมตรนะฮะกรุณาทำใจดีๆนะฮะเพราะว่าน้องไกด์ของเราเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
ว้าว
นี่ครับความมืดเราดูนะนั่นครับน้องกำลังนำทางเราอยู่นะครับใช้ไฟฉายสองอันเลยครับเพื่อความปลอดภัยของสี่คนนี้นะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวยำแมทห้าในคนนึงเลยอ่ะ อ่า เร็วอันนี้เร็วเดี๋ยวมืดเดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวมันจะมืด อ่านี่ครับดูครับนี่ผนังถ้ำวันนี้เรามาตอนน้ำกำลังอยู่ในช่วงกำลังลงแต่วันนี้น้ำเต็มนะฮะเชื่อเลยว่าเมื่อเช้ายังไม่มีใครเข้าพวกเราเลยต้องเป็นเข้ากลุ่มแรก อ่า นี่หลายคนสงสัยว่าในถ้ำมรกตเป็นยังไงเนี่ยครับมันจะมืดตื้อๆแบบนี้ครับเราใช้แค่ไฟฉายเป็นตัวนำทาง ว้าว คุณเห็นแสงรำไรที่อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าโรบิน นั่นแหละคือจุดคือจุดที่เราจะไปอ่ะลอร่า
โอ้ สวยมากเลย
โกหกมึงยังไม่เห็น คุณเห็นสีน้ำนั้นไหมอ่ะโรบิน โอ้โห ระวังหัวนิดนึงนะ ระวังหัว โอ้โห โอ้ว้าวนี่ครับนี่คือปากถ้ำมรกต โอ้โรบิน นานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่เจอกัน อะไรนะ นี่ตอนน้ำลงเดินถึงแล้วเนี้ย เออ และทริปแรกของฤดูกาลก็มาถึงแล้วนะครับถ้ำมรกตทริปแรกวันที่หนึ่งตุลา น้อยอย่างนี้ฮ่าฮ่าไว้น้ำไม่ร้อน อืมอืม นี่ครับคือความงดงามของถ้ำมรกตจ้า ตาเลยตาเลย
กลิ้งอะไรนึ่งได้วิวเดี๋ยวไปให้ไอ้กลิ้งกัน
อ้าว นี่ครับน้อยมากนะที่จะมาแล้วเจอ feel เนี้ยปกติคนจะเยอะมากนะครับแถวเนี้ย นี่คือถ้ำมรกตนะจ๊ะ หนึ่งสองสามไป
แม้ความสัมพันธ์จะธรรมดาและแสนเรียบง่ายแต่มันทำให้ฉันยิ้มได้ และขอให้เธอไม่หายไปอยู่กับฉันทุกช่วงเวลาเลยจะได้ไหมประคับประคองเคียงข้างกันไป อย่าจากไปไหนอยู่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกัน
อื มนี่นะครับผมบอกแล้วไอ้นี่นะครับหลอกให้ทำอะไรมันก็ทำ คือเสียงมันที่จริงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่มันฝืนสุดๆกับการว่ายน้ำร้องเพลง ทุกช่วงเวลาเลยจะได้ไหม่ประกับประคองเคียงข้างกัน
ไม ไป
ไปนี่แหละครับโทษฐานที่มากับนักร้องกูไม่สามารถร้องเพลงคนอื่นได้เลยมันนั่งจ้องตาคือต้องร้องเพลงมันนั้น ว้าว ไม่ทราบว่าถ้ำมรกตครั้งแรกเป็นยังไงบ้างจ๊ะ เธอแก๊ปพุ่ง ลองมาแก๊ปพุ่ง
ครั้งแรกมักจะเสียวเสมอค่ะ
โอ้เร็วรีบกูติดเดชเหล่า
เสียวเสียวเพราะว่าเดินเราต้องข้ามผ่านถ้ำมาใช่ไหมแล้วก็ทีนี้แล้วมันไอ้นั้นไอ้นั้นอะไรอะถ้ำเออไอ้ช่วยไอ้ถ้ำมันมันจะมันจะมันจะคกหัว
ไอโช อ๋อ
ถึงมันเสียวทีนี้
อ๋อ
แล้วหวังอีมาถึงไอ้อันแหละพอมาถึงอันแล้วตอนนู้นแม่เอ้ยแม่ สวย สวยจังนี่ ไอ้นั้นดำมีดหนึ่งรับรับรับ สวยนี่สวย
เตร้อนยังไม่ปันนี้
สวยเว้นเลยอะไรนะ
เตร้อนยังไม่ปันนี้
ที่ที่รถไม่มีถ้าสวยสุดก็น่าจะเป็นฉันแล้ว
อืม แมทกันเลย <laughs> ตัวนี้มันไม่มันมันทำไอ้นี่มัน มันมัน อ่าโยนมือถือ และในเมื่อเข้ามาถ้ำมรกตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าในถ้ำมรกตแล้วที่จริงในอ่ะมันยังมีอะไรให้เราดูบ้างอันดับแรกครับข้างหลังนี้ครับนี่เลยครับนี่ต้นไม้ที่ล้มแล้วนะฮะเป็นขอนไม้เรามานั่งถ่ายรูปได้ ป่าบอนนะฮะสวยเหมือนกันนะฮะนี่ส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปกันแถวนี้ อันนี้คือป่าบอนนะข้างหลังนี้คือป่าบอนส่วนขอนไม้นี่ก็เป็นส่วนของต้นหูกวางทะเลที่ล้มลงนะฮะและนี่ก็จะเป็นพวกจิกทะเลข้างในก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่าป่าชายหาดแต่มันก็จะไปไปชนกับฝาผนังถ้ำหมดเลยนะครับไปชนกับแนวหินปูนหมดเลยมันไม่สามารถทะลุออกไปได้นะฮะซึ่งทางเข้าทางออกก็จะเป็นทางเดียวนะครับก็คือทางที่เราเข้ามาแต่ว่ามันก็จะมีนี่ครับเป็นปล่องอยู่ข้างบนครับ ส่วนปล่องข้างบนเนี่ยก็จะเป็นปล่อง มันเออและนี่ก็คือชายหาดวันนี้นะครับเราเหมาถ้ำมรกตให้กับน้องๆของเรานะฮะ
ใช่ค่ะเรา private ค่ะวันนี้ private
อ่า เราหลอกให้เหนื่อยนะครับเดี๋ยวหลอกไปอะไรก็อร่อย
ว่าได้เล่นไตแล้วไม่เหนื่อยนะ
นี่
สายบิ๊กบูมก็ได้ลาก
หนึ่งสองสามไป วันนี้เราใช้กล้อง GoPro สิบสองถ่ายนะภาพออกมาถือว่าโอเคเลยนะฮะอินสตาว่าไงครับ จัด ตอนตอนเข้าถ้ำตะกี้เห็นอะไรมั่งครับ
ได้จริง
ตอนตอนเข้าถ้ำตะกี้อินสตาเห็นอะไรมั่งครับ
เห็นไฟจากสถานะนี่แดงแวบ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 ผ่านกลองอยู่
เออ แล้วก็เห็นหน้าจอ GoPro
มัน
GoPro ครับวันนี้ผมเชียร์ GoPro เต็มที่ GoPro สิบสองเข้าผมเถอะครับน้องกูมันว่ามันจะไปขิงทีมที่เข้ามาหลังเราครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะทำยังไงครับ
ยี่เรามาโกด
<laughs> อะไรวะ
ยี่เรามาโกด
เออเอา
เอาแต่บัง
หนึ่งสองสาม
ยี่เรามาโกด เรามาโกด
เรามาก่อนเรามาก่อนเสียงว่า เอาขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถ้ำมรกตนะฮะเราอยากบอกทุกคนว่า ตอนที่ทุกคนเข้ามานะครับเราได้ทำน้ำอุ่นไว้ทุกคนแล้วขอบอกว่าเราฉี่ไว้ก่อนแล้ว ไม่ไม่ตกลงพูดไปพูดมาเอาไม่ใช่คนไทย ครับและความน่ารักก็บังเกิดขึ้นครับตอนแรกจะขิงเพื่อนครับสุดท้าย แหลงจีนดังกรุ๊ปแหลงไม่ถูกขิงไม่ถูกแล้วครับ
แรงไม่ถูก
Welcome to Hi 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 อย่างเดียวเลย Hi อย่างเดียวเลย สุดท้ายครับ Hi อย่างเดียวเลยครับ ฟังไม่รู้เรื่องแหลงไม่ถูกครับ Hi อย่างเดียว เพลงได้ไหมเบส
ไม่รู้
งานแต่งของมึงไหม
ไม่ไม่จ่ายก็ไอ้บอลนุ่มกลม
อ๋อเตวาเที่ยวเพลงว่า งานแต่งของน้อง ปีใจทองยี่สิบ มันไหม และนี่นะครับวันนี้เป็นวันแรกของฤดูกาลนะครับ และเราก็พาทุกคนมารู้จักกับ เกาะกระดานนะครับ ที่ชื่อว่าเป็น หาดที่ดีที่สุดของโลกนะฮะและก็อีกที่หนึ่งก็คือถ้ำมรกตนะครับซึ่งซึ่งมันจะเป็นคำว่ามาตรังแล้วต้องแวะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า Amazing Thailand นะครับ Unseen to be seen นะฮะผมว่าทุกคนจะต้องมารอดู ว่าที่นี่เป็นยังไง และนี่นะฮะวันนี้นะครับเราขอลาทุกคนไปกับภาพบรรยากาศของถ้ำมรกตนะฮะแล้วก็ความสวยงามจังหวัดที่เราออกอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพจเที่ยวตรังกับบังดาดนะฮะแล้วก็เพจเพจเพจได้กวางวันกวางวันได้มากก่อนเพจได้เพจได้หวามา
ความวัน Official
อะไรก็
เบสความวัน Official ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อหนูยังเพจหนึ่งไว้เพจอะไรหนู
บันทึกของนุ้ยอุ้ย
เออเออ
บันทึกของนุ้ยค่ะ
อืมในเพจหนูเพจได้เพจได้
ไปก็บ้าบ้าเที่ยวครับ
เอาเพจเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไม่
ไบเกอร์บาทเดียวแล้วไหนมึงไม่ใช่รถเครื่องมาเนี่ย อ่าแล้วเดี๋ยวนะครับเจอกันอีกทีนึงเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อคลิปหน้านะฮะโปรดติดตามชมกันตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ
บายบายเอาได้ก่อน
ไอ เออ บางจอไม่เอฟเฟกต์
สวยมากเลยค่ะหมายถึงหนูนะคะไม่ใช่ทะเล
ยำแมทน่าสงสารจังเลยอ่ะแดดทะเลทำให้น้องน้องกูดำเลย
นี่แหละก็ว่ายน้ำเร็ว มูลี่มากเลยค่ะคุณแม่
<laughs> เดิมน้องมาขาวๆโดนแดดก็ไปดำหมดเลย
ขาวจวกค่ะได้ก่อนได้ก่อนมาขาวจวกเลย
ขาวปิดมาเลย
ขาวจวกตัว เป็นคนที่ไหนอะ ขาวจวก ขาวจวกเป็นมันแบบกรุงเทพอะแต่ว่าอยากหัดเหล็กได้
โอ้โห โอ้โห กินสปาเป็นไงบ้างเอ่ย อ่าเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไม่เหลือครับ อ่า ปาไปเห็นมากเร็วแต่เที่ยงครับ เด็กนี้ไม่อยากได้แล้วอยากโกโบเลยนี่ เธอรอดูสีน้ำตอนออกสิ มันเขียวนี่แหละที่มาของคำว่าถ้ำมรกต เพราะสีน้ำตอนออกจะเป็นสีเขียวมรกตเลยจ้า ว้าว เห็นไหม ผมไปเกาะดานกันก่อนไง นั่นเลย โรครองที่มาก่อนบ่ได้อะ ทำแพงเนี้ย เดี๋ยวแลบังออมก่อน
ประมาณสองกิโลนะไปไปจักรยานน่ะ
หัวอะไร และนี่ก็เป็นขาออกนะครับบอกแล้วเราเป็นทีมแรกที่เข้าไปไม่มีใครเลยแต่พอออกมาเต็มเลย
เต็มเอก
เต็มแอกเลยครับ ว้าว <laughs> คนเต็มเลยเห็นไหม
เคยเคยมีแค่ที่ว่าข้าวไปเต็มอยู่ข้างในมั้ง
และสำหรับวันนี้นะครับผมอยากฝากไว้อย่างหนึ่งนะฮะจงมาเที่ยวขณะมีแรงนะครับอย่าปล่อยให้แก่แล้วมาเที่ยวนะครับเพราะคุณจะทำได้แค่แวะเยี่ยวและก็กลับครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มีความคมเหมือนนู้นนะ
ไอ้ยา